ไม่น่าเชื่อประเทศใหญ่มหาอำนาจระดับต้นๆของโลก ยังมีเมืองเล็กๆ อย่างเช่นชุมชนเผ่าอามิชอาศัยอยู่นะคะ ที่นี่คือประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนียนะคะ มี FC ถามเข้ามาว่า Tukta อาศัยอยู่รัฐไหนของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ฟังย้ำอีกครั้งนะคะ รัฐเพนซิลเวเนียนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ แลงคาสเตอร์นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะ Tukta ก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา จะได้มาเจอเผ่าอามิชที่เขายังใช้รถม้ารถเกวียนเป็นยานพาหนะอยู่นะคะ ก็คือเผ่าอามิชเขาจะยังคงรักษาสืบทอดวัฒนธรรมเก่าดั้งเดิมอยู่นะคะ ครั้งแรกที่ Tukta เห็นรถม้านะคะ Tukta นึกว่าเขาถ่ายทำภาพยนตร์ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเรื่องจริงชีวิตจริงชีวิตประจำวันของชุมชนเผ่าอามิชเลยนะคะ ทุกครั้งที่ Tukta เห็นเผ่าอามิชนั่งรถม้า Tukta ก็อดใจที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมชมด้วยไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ Tukta ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ เป็นสถานที่ที่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta สิพาพ่อพี่น้องมาชมวิวบรรยากาศของ Longwood Garden นะคะ อยู่ที่ Kennett Square นะคะ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยว Tukta ให้ดูวิวบรรยากาศมาดูไฟนะคะ เมื่อเห็นภาพบรรยากาศสวยๆงามนะคะ Tukta ก็ไม่รอช้านะคะ อุ้มรูปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าข้างนอกจะหนาวเย็นยังไงนะคะ ข้างในตึกก็ยังมีดอกไม้สดๆให้เราดูให้เราชมอยู่นะคะ ไม้จริงของจริงหมดเลยนะคะ ไลชา stand there, yes. มีแต่มุมสวยๆเลยนะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมโปรดของ Tukta เลยนะคะ สวยงามมาก นี่ก็ดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็อดใจไม่ได้ที่จะเอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมชมด้วยอ้าวดอกอะไรนะคะสวยมากดูสิคะ สวยงาม เดี๋ยวให้ดูชื่อด้วยนะคะ ว่าดอกอะไรว้าว นี่คือชื่อของดอกไม้นะคะ Yes. Yes, store. ว้าว อันนี้เหมือนกระทงเลยนะคะ สวยงามมาก
I wanna
Look, that's ดูบรรยากาศ ต้นคริสต์มาสที่อยู่ข้างในนะคะ เขาก็จะเอาต้นจริงเลยนะคะ มาติดไฟแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาไปดูต้นไม้ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทะลุหลังคาไปนู่นเลยนะคะ ว้าว let's see it. ว้าว โน่นนะคะ ทะลุหลังคาไปนู่นเลย สองต้นเลยนะคะ หลายต้นเลยนะคะเนี่ยมีต้นนี้ด้วย ว้าว ว้าว ดูไฟสิคะสวยงามมาก เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
และนี่เขาก็ประดับไฟคล้ายๆเป็นรูปวงกลมในอุโมงค์สวยงามมากๆเลยนะคะ Tukta ก็เห็นเพื่อนคนไทยเราไปเที่ยวแล้วมีไฟแบบนี้ด้วยนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเราก็มีนะคะแบบนี้
มากนะคะ มองแทบจะไม่เห็น โอ้โห คนเยอะมากเลยนะคะ ต้องรอให้คนแบบว่าเดิน <laughs>
Dad, do you have a phone?
ดูสิคะเดี๋ยวจะเดิน Yes.
What if I
คนเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องยืนรอคิวเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็
สวยงามมากเลยนะคะ
ยืนรอคิวถ่ายรูปด้วยนะคะ
นี่
Come on, Laisha.
ว้าว
Come on, Laisha.
เอาเปลี่ยนเป็นสีม่วง สวยงามมาก เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วสวย
อ๋อท่านผู้ชมคะเห็นแล้วค่ะนั่นค่ะ ข้างนอกตอนนี้นะคะ อากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะ Tukta เห็นเขาจุดไฟผิงอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ว้าว คนยืนเต็มเลยนะคะ Tukta ก็จะขอไปผิงไฟด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เขากำลังยืนผิงไฟกันเยอะเลยนะคะ หลังจากที่ Tukta ยืนผิงไฟให้ร่างกายอุ่นวอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่รอช้าเลยนะคะ เดินชมไฟต่อค่ะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ถ่ายทำเมื่อตอนหลังคริสต์มาสใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ Tukta ก็เพิ่งได้มีโอกาสเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ
ถ่ายรูป
อุ้ยท่านผู้ชมค่ะดูเนี่ยค่ะ รถม้าในยามค่ำคืนของชุมชนเผ่าอามิชนะคะ
สวยงาม
สวยงามมากๆเลยนะคะ คือแบบเห็นแล้วก็อุ้ยอดที่จะเอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมชมด้วยไม่ได้นะคะ ยังไง Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching. See you next video. รักษาสุขภาพนะคะ ขอให้รวยๆทุกคนค่ะ